ได้เจอกันสักทีนะครับกับตัว V23 ก่อนจะเป็นล้อที่เราเห็นนะครับลูกค้าเลือกประมาณ 5-6 ลายเลยนะครับที่ร้านมีให้เทียบเยอะเลยนะครับตรงรุ่นขอบ 18 19 20 มีนะครับคันนี้จบไปล้องานไทยขอบ 18 นะครับรัดด้วยโตโย 265 60 18 นะครับใส่ได้เลยไม่ติดตรงรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวไปชมวิธีการประกอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะ สเปคดุมล้อนะครับหรือว่าช่วงล่างเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกับ J คู่ 6 เลยนะกันสั่นจะเป็นเบอร์ 60 นะครับส่วนคันนี้นะครับเลือกเป็นน็อตแท้ TPI นะบอกเลยว่าโคตรแข็งแรงผมก็ใช้อยู่นะครับและตัวหนังสือที่เราเห็นเป็นสีฟ้านะครับจริงๆมันคือสีขาวนะเราต้องเช็ดตัวน้ำยาที่เคลือบออกก่อนนะครับพอเช็ดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขาวๆคือขาวปกติเลยขาวเหมือนตัวรถเลยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้อเส้นนี้ใส่แล้วไม่ล้นนะจะพอดีซุ้มหน้าหลังเลยนะครับกับตัวโป่งสีดำที่เขาติดรถมานะความสูงทุกอย่างเดิมนะครับย้ำว่าเดิมโรงงานเลยนะ V23 นะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเลี้ยวไม่ติดเลยนะกับสเปคยาง 265 60 18 และตัวล้อก็ไม่ล้นด้วยนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยคือพอดีจริงๆคือพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับกับตัวล้อขอบ 18 กว้าง 8.5 นะล้อจะเป็น Offset 38 5รู108 ตรงรุ่นเลยนะครับและด้วยยาง Toyo AT3 265 60 18 นะความสูงเดิมโรงงาน fitment ก็จะสูงกว่าเดิมประมาณนิดหน่อยนะครับและผมก็ได้ทำการทดสอบเลี้ยวนะครับทั้งซ้ายและขวาไม่ติดนะครับไม่ติดเลยหรือถ้ามันติดจริงๆคงจะต้องแบบยูเทิร์นหนักๆแล้วแบบติดบางๆอ่ะคือเลี้ยวแล้วมันไม่ติดจริงๆนะ test หลายรอบแล้วนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับล้อจะเป็นแบรนด์ไทย SSW นะครับด้วยยางโตโย 265 60 18 คันนี้จบ turn เพิ่มเงิน 40,000 บาทนะและลูกค้าเลือกเป็นน็อตแท้นะครับในราคา 3,000 บาทจบไปที่ 43,000 บาทฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับคันนี้ตีเทิร์นล้อ 19 นะบ๊ายบาย